เจวันวันนี้เจวันมีอีเวนต์ตีสวัสดีครับพี่น้องวุ่นวายสตอรี่ channel ครับ
อย่ายางมาทางนี้
<laughs> บุญดามื้อนี้เราสิไปโซโตอยู่ที่ไทยอุดรตอนบ่ายโมงมื้อนี้วันที่เท่าใดครับมื้อนี้วันที่30บุย
เอาใส่แว่น
โอ้ย30รีบเก้ามื้อนี้วันที่29แล้วสิไปโซโตที่เซ็นทรัลอุดรเด้อวันที่29เด้อตอนบ่ายโมงพูนแล้วส่งจากบ้านหัวดำเจ้าสิไปโซโตกับไผ บักข้าวเจ้ามันสิเข่าลานมันไม่ได้ตัดขนแล้วไปผู้เดียวบูตั้งแต่ดังมากนี่เนาะพูดเปลี่ยนไป ย่ายคอย ออกงานคู่กับบักข้าวเจ้าป่ะมื้อนี้ บูยอยากได้ไอ้ ไอ้ ไปฉันเป็นคนดังไปฉันเป็นคนดัง
ดังอะไรดังไฟ
ดังจริงๆดังใหญ่เลย
แบงแบง
วันแล้วแม่งมึงว่าแล้วโคตรหวานเลยพี่น้องเอ้ยสวยๆพี่น้องมองสวยมีตัวคนหวานแล้วบ้าแล้วได้ไปโซโตเด้อผู้ใดว่าเล่าบ้านมื้อนี้บักข้าวเจ้าก็ไปออกงานเปิดร้านบักข้าวเจ้าพร้อมแล้วก็ไปโซโตสองโตสองงานว่าอุ้ยสองคนสองงาน
พี่น้อง อันที่มันบ้าๆนั่นก็บ้าย้อนลูกย้อนหลานล่ะเขาให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ด
โอ้ยอย่าเบาอย่าเบาบ้าแล้วดีแล้วจะสิได้เห็นหน้าหาเสียนอยู่หัน
บ่เฮ็ดมันก็บ่มีคลิปลงพี่น้อง
เบื้องหน้าบักข้าวเจ้าอุ้ยบักข้าวเจ้าแบบว่าโคตรรอแล้วไปตัดขนมาพี่น้องไอ้ผู้ใจอยากพ่อบักข้าวเจ้ากันร้านอาหารบักข้าวเจ้าที่อุดรธานีเด้อคุณน่ะอย่าชี้หน้าแนท
ไอ้นี่มายืนนี่ เจอข้าเจ้านะจ๊ะ
อย่าชี้หน้าแนท
เจอกับข้าเจ้านะจ๊ะ
อย่าชี้หน้าแนทบอกว่าอย่าชี้หน้าแนทใจวันมันสีหน้า หันมันออก <laughs> ไปเปิดรถเปิดรถเปิดรถขึ้นรถได้ไปนี่แบง ขึ้นรถได้ไปพูดแล้วทั้งพ่อทั้งลูกไงเสียดายที่บักแบงไม่ได้เกิดมารอทอบักข้าวเจ้าวาสนาหนามึงมาสู่ลูกมึงเลยมันก็จะแม่แล้ว <laughs> พี่น้องผมถามคำหนึ่งเลยจากใจพี่น้องตอบแบบไม่ต้องอวยพี่น้องว่าบักข้าวเจ้ามันรอบ่มันเกิดมาเป็นหมานี่มันโคตรรอขนาดนี้ถ้ามันเป็นคนพี่น้องคิดว่ามันสีหนาคือไผ่คอมเมนต์บอกผมเนี่ยแต่ละคน
แม่งนั่น
แม่นหยังเจ้านะ
เอาหนาคือไอ้เนาะ
บ่แม่นเด้ถ้าสมมติเทียบเป็นคนบ่ได้เอาเพิ่นมาเทียบดาราคนไหนที่พี่น้องคิดว่าเอ้ยบักข้าวเจ้าแบบคนจะรอแบบเบิ้งหน้ามันพูน่ะโคตรแช่พี่มาริโอพอดีพี่มาริโอ เอาแบงค์เปิดรถได้แล้วเรียนเชิญดาราเราขึ้นรถไป
อย่าเพิ่งยังไม่ถึงเวลาเลย
ถึงแล้วขึ้นบีเอ็มสตาร์ทรถเลย
ว่าได้กินข้าว
ประธานไปแล้ว เปิดรถเลยเปิดรถเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวยังดูดิ
อ้าวแม่เอาไปนั่งดีกว่าดิ
รถกับเงินมันซื้อสิขึ้นรถก็ต้องมาดงมาเดี๋ยว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ขึ้นไปเลยลูก
อย่าเพิ่งมันยังทำรถไม่เสร็จอยู่ลูก
นี่เห็นว่าพี่น้องนี่ล่ะบักแบงมันห่วงรถมันรถกับเงินมันนี่ย่าเอาย่ายพ่อปะ
ยังเอาไป เอาไปโยเดี๋ยวให้
ไปเต็มป่ะนี่
แม่เก็บรถก่อนยังคืนมันรถมันหก
ไปบัดนี้นี่
ใช่ไปตอนนี้
ไปเลยตอนนี้ว่าไปตอนนี้จะไปตอนใด
เอานี้แนวนี้เอา
พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากพ่อบักข้าวเจ้าก็ไปร้านข้าวเจ้าเพชรช็อปนะครับที่อุดรนะครับอยู่ข้างศาลปู่ย่าจังหวัดอุดรยายยายเร็วๆหน่อยยายพุ่นน่ะ อุ้ยมันเตรียมขึ้นย่างดียศ หยุด
มากูแม่
หยุด
เออกูจะเอา6 วิ
บอ
กูจะเอา6 วิแหม่
มึงที่มาแย่งกูไทยยังดูนี่เอา
โอ้ กูจะเอา6 วินึง
โอ้พลาดแล้วแบงค์เราขอโทษด้วยนะพอดีแบบ
ว่า
เออ
เร็วย่องย่องเร็วแต่นี่6 วิอ่ะ
ได้เอาว่าไม่กูไม่คลิปกูไม่คลิปเนี่ยเดี๋ยวกูตัดให้เดี๋ยวกูตัดให้
กู6 วิ บอกกูจะไล่ตรงกูบ่เห็นไล่นอน
โอ้พี่น้องมึงโหลดขนาดแบบซ่องกับยูน้ำกันเฮี้ยกับยูน้ำกันพี่กับพี่น้องกันมันยังไม่กี่ทีทำคลิป6 วิ
มึงอะทีที่
<laughs> เอาขึ้นรถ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 พี่น้องใครอยากเจอข้าวเจ้านะฮะที่ร้านข้าวเจ้าเพชรช็อปนะครับวันนี้แบงค์แบงค์จังม่วงแล้วข้าวเจ้าเพชรช็อปจังม่วง
ไปสามไปสาม
บ่าย 3ไปพ่อบักข้าวเจ้าอยู่ร้านข้าวเจ้าเพชรช็อปอยู่ข้างศาลปู่ย่าใช่ไหมแบงค์แบงค์
เขาเจ้าร้านข้าวเจ้ายังไม่เปิดเจ้าไม่ได้ไปออกงาน
เอาแล้วมันไปทำไมเนี่ย
ไปถ่ายรูปเฉยๆอยู่ร้าน
ถ่ายรูปอยู่แส โอ้ยบักกูมีประโยชน์กูก็นึกว่ามันสิไปออกงานอีเวนต์ตัดคนบักรอบักข้ามึงเลย
ถ้าสมมติไปร้านข้าวเจ้า ไปมันก็ไม่ได้
แต่ว่ามันเอียงนามันจะเข้าละ
เอาสรุปว่าได้ไปออกอีเวนต์มาเนี่ย
ขอมือยายก่อน
อ๋อ
มีแต่ยาบัตออกอีเวนต์ผู้เดียว
ความขายไปถ่ายรูปไปถ่ายแบบร้านซื้อ
ลูกคอยจะไปบ้างด้วย
แล้วแม่ตักจับประตูแล้วแม่จับประตู
อ่ะพี่น้องเอ้ยสรุปก็คือบ่ได้ออกงานเด้ออันที่ผมบอกมาทั้งเบิดต้นคลิปลบออกให้เบิดสำหรับ EP นี้พ้อกันในวันตอนบ่ายโมงเส้นทันอุดรจุ๊บจุ๊บ